เมื่อมาขายให้นี่จะมีพ่อค้าจากต่างจังหวัดนะครับนำมาส่ง ประมาณสามกันรถนะครับกันรถนี่ประมาณกว่าพันโลนะครับที่เขาทำกันอยู่นะครับ ก็การใช้จ่ายต่อวันนี่เขาจะหมุนไปแต่เขาคนไหนทำเป็นผลิตออกมาเป็นน้ำปูแล้ว ก็จะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวแทนจำหน่ายเขาก็ เพื่อจะหมุนเวียนไปแต่ถ้าที่เขาขายขายปีขายอย่างวันนี้นี่จะแพงน้อยนะครับกิโลประมาณสองร้อยหรือว่าสองร้อยห้าสิบบาทครับ ที่ส่วนมากเขาเนี่ยนี่เขาจะเนี่ยเป็นขายส่งนะครับต่างบริษัทมันทับซื้อโดยตรงนะครับ ประกาศการที่เขาจะถ้าจะสั่งพิเศษหรือว่าใส่น้ำพริกใส่อย่างนี้เขาก็แถมราคาหนึ่งนะครับ ครับ เขาจะขายเป็นออมเกินกิโลหรือว่าหนึ่งกิโลหรือว่ากระบอกน้อยๆนะครับสามห้าบาทอย่างถ้าอยากใส่น้ำพริกนี่ กับสี่สิบถึงห้าสิบบาทอย่างที่ครับราคาจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของตัวนั้นนะครับ ครับขอบคุณครับผมก็เรียกเสนอตัวเองนะครับ
ครับที่น้ำปูมันแข็งนี่เขาใส่แป้งป่ะครับหรือว่าจะได้ครับน้ำปูเนี่ยที่มันแข็งๆนะครับ
น้ำปูนี่เขาแบบใส่แป้งนะครับเขาจะจะจะทำจะได้ที่การเคี่ยวนะครับก่อนเขา ได้สมมติว่าเขาได้ปูมาแล้วเนาะเขาก็มาล้างทำความสะอาดนะครับล้างความสะอาดแล้วเขาก็ใจเคี่ยงโม่นะครับโม่แล้วก็เขาจะมีส่วนประกอบของ ที่จะว่าจะเนี่ยให้มันดำเนี่ยเนาะ หลักๆเลยเป็นใบประกอบนะครับ แล้วก็จะไคร้นะครับ เขาจะใส่สองตัวนี่เป็นหลักนะครับแต่ในส่วนประกอบอย่างอื่นนี่ก็มีแหมเล็กน้อยนะครับ เรื่องแป้งที่เขาจะใส่เขาจะได้แต่ถ้าผู้กินนะครับรักษาสุขภาพของคนกินตัวนะครับเขาจะว่าทำไปเลยนะครับคือมัน ก่อเกิดรายได้แต่เขาอย่างเดียวแล้วคนคนที่บริโภคแบบปื้มมันกับปิดไปไม่ได้นะครับเขาต้องมีว่าผลิตภัณฑ์เขาต้องสะอาดปลอดภัยตัวนะครับ จากที่เขามักไว้เขาจากเขาโม่แล้วเขาประกองเอากระน้ำนะครับมักไว้ประมาณสิบชั่วโมงขึ้นไปนะครับเขาถึงจะเคี่ยวนะครับ ใช้เวลาในการเคี่ยวต่อหม้อนี่ประมาณสิบชั่วโมงเหมือนกันนะครับกว่าเขาจะให้มันแห้งเป็นน้ำปูดำๆออกมานะครับใช้เวลาเมินอยู่นะครับ แต่ถ้ามันใกล้จะแห้งนี่เขาเขาจะไม่ได้พักเลยครับต้องกวนตลอดครับเพราะว่าถ้าเขาพักนี่ความร้อนมันร้อนจะไหม้ก้นนะครับเขาต้องกวนพืชมันครับ
ขอบคุณครับท่านพ่อหลวงครับแต่สูตรของเชียงรายนี่ใส่ใบมะมั่นนะครับเนาะ
นะครับ
เจ้า
ขออนุญาตครับ ครับขอนมัสการท่านพระคุณเจ้านะครับขอ สวัสดีครับตั้งคณะกรรมการนะครับซึ่งผมมีแถมกลุ่มหนึ่งนะครับเนาะ กลุ่มเงียบๆนะครับกลุ่มเงียบๆนะครับคือ วันนั้นท่านผู้ว่าเนาะต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ ที่ได้มาเปิด กลุ่มสัมมาชีพนะครับกลุ่มผู้ปลูกกล้วยนะครับเนาะคิดว่ามันของกล้วยๆนะครับ แต่คิดไปคิดมาทำมานี่สามสี่ปีนะครับก็รู้สึกรายได้ต่อเดือนนะครับ เทียบเทียบเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับรายได้ต่อเดือนเนาะพอดีผม กับชาวบ้านนะครับได้รวมกลุ่มกันอยู่ประมาณสาว ห้าพันนะครับ ก็ได้ทำการปลูกกล้วยอยู่ประมาณห้าไร่นะครับ ก็มีเปิดขายหวีกันนะครับหวีละสิบบาทนะครับเนาะ เดือนหนึ่งออกหลายสิบหวีเหมือนกันหลายร้อยหวีนะครับก็คิดว่ามันกล้วยนะครับแต่มันมันดูแล้วมันเป็นผลผลิตดีคิดว่ามันน่าจะยั่งยืนนะนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งพชนะครับที่ สนับสนุนโครงการนี้นะครับเป็นกลุ่มสามัคคีนะครับเป็นกลุ่มผู้ปลูกกล้วยนะครับพร้อมกับท่านนายอำเภอนะครับที่ ได้มาสนับสนุนในในกลุ่มนี้นะครับซึ่งตอนนี้ ก็ มีเงินหมุนเวียนอยู่หลายนะครับเนาะ มันเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับแต่บอกกล้วยเนาะส่งไปต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเอาไปทอดกรอบนะครับกล้วยกรอบเนาะเป็นส่งไปต่างประเทศส่งไปทุกที่นะครับซึ่งวัตถุดิบก็คงจะเป็นที่ อยู่ในเตานะครับเนาะ ช่วงนี้ทำนาอยู่นะครับไม่ได้ไปไม่ได้ไปตัดหญ้านะครับอยากให้ทำเข้าไปดูเหมือนกันแต่ตอนนี้มันมันมันอุกไปหน่อยมันโลกนะครับช่วงนี้เป็นทำนากันก็ไม่ได้เข้าไปทำแต่เดี๋ยวถ้าเสร็จทำนาแล้วก็คงจะเข้าไปดำเนินการต่อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้กล้วยกลุ่มกล้วยเนาะ มันมีกลุ่มกล้วยหันปีหนึ่งเป็นปลูกกล้วย ทำน้อยได้มากปลูกนอกล้วยขายนอกกล้วยตีไปทำพิธีมงคลต่ออัน เหมือนกับควายสวยงามอ่ะมันก็ อ่ามันก็น่าสนใจนะแต่ท่านไปอยู่จูเนียจูเนียกล้วยที่ดังก็คือกล้วยยัดเยียด เนาะ คือทีแรกครับอ่ะกินแหละกินแหละลองกินเพราะเขากินแล้วติดใจนะครับเลยดังเลยมาเดี๋ยวกล้วยยัดเยียดเขาแต่นี่ก็น่าสนใจเนาะขอบคุณนักๆนะครับเรื่องกล้วยเรื่องน้ำปูนะครับเนาะ พ่อหลวงบ้านห้องปอนี่ก็เป็น เป็นว่า การน้ำปูขายได้ตอนไหนครับสิบล้าน สิบล้านเฮ็ดหอบขายได้สิบสองล้าน อ่าเฮ็ดหอบขายได้สิบสองล้านโดยบ่ต้องลงลงทุนสักบาท นะก็น่าสนใจนะเพราะตีอุ้ยเพราะดอยหันติดกันเดี๋ยวท่านก็จะ แบ่งกันนะน่าก็น่าสนใจเนาะเชิญเชิญท่านกรรมการครับผม
เจ้าขอบคุณท่านพัฒนาการเจ้านมัสการหลวงพ่อเจ้าเนาะเรียนท่านปลัดอาวุโสหัวหน้าส่วนนะเจ้าเนาะแล้วก็ ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะเจ้าเนาะเพราะว่าท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าเนาะน้องพันลวีธนสิริพงษ์พัฒน์วันนี้เป็นตัวแทนของท่านเกษตรจังหวัดนะเจ้าเนาะวันนี้บุหูจะถามอย่างเพราะว่านั่งฟังเนี่ยผู้ซึก ทุกท่าน นะเจ้าเนาะไม่หลวงเนาะ ก็กำนันเนาะเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เจ้าผู้ละขนคิงลุกเพราะว่าน้องเคยเป็น คณะกรรมการเรื่องของปิดทองหลังพระนะเจ้าเนาะเป็นคณะกรรมการสอนเรื่องสิบห้าหน้านะเจ้าเนาะเอกสารสิบห้าหน้าเป็นตัว ขั้นแรกของการที่จะเข้าสู่กระบวนการปิดทองหลังพระเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะเจ้าเนาะวันนี้ก็คือจะให้กำลังใจนะเจ้าเนาะเพราะว่าแม่ใจของเฮาเนี่ยนะคะ คนห้องอย่างนี้มีทั้งพื้นที่นะเจ้าเนาะทั้งวัฒนธรรมธรรมชาติรวมถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่โดยเฉพาะลิ้นจี่ นะเจ้าเนาะรวมถึงกาแฟปางกุเลาะนะเจ้าเนาะเป็นพืช จี ไอ นะเจ้าเนาะซึ่งพืช จี ไอ เนี่ยเปรียบเสมือนแบรนด์ ของแม่ใจเลยนะเจ้าเนาะซึ่งบ่งบอกคุณภาพนะเจ้าเนาะแล้วก็แหล่งผลิตแหล่งที่มาของสินค้านะเจ้าเนาะลิ้นจี่ที่ไหนต้องแม่ใจกาแฟที่ไหนต้องปางกุเลาะนะเจ้าเนาะทางเกษตรทางกระทรวงเกษตรทั้งสิบหกหน่วยงานต่างเร่งดำเนินการขับเคลื่อนนะเจ้าเนาะก็ต้องขอชื่นชมนะเจ้าเนาะสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกว่าตามพื้นที่นะเจ้าเนาะมีความโชคดีก็คือแหล่งของ โคกหนองนานะเจ้าเนาะเป็นแหล่งน้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ บ่มีสารเคมีนะเจ้าเนาะเป็นแหล่งน้ำที่เขาสามารถ ทำประกอบ เป็นพืชอินทรีย์ได้เลยนะเจ้าเนาะมีแหล่งน้ำมีบนห้องว่า แหล่ง แหล่ง แหล่งแหล่งกันแนวน้ำนะเจ้าเนาะมีพืชปลูกพืชแหล่งกันแนวน้ำน้ำตัวนั้นจะสามารถนำมาใช้เรื่องของพืชอินทรีย์ได้เลยมาว่าโดยเฉพาะแต่พืชปลอดภัยนะเจ้าเนาะปกติแล้วเราเนี่ยก็จะปลูกแต่พืชปลอดภัยนะเจ้าเนาะซึ่งใช้สารเคมีได้และก็มีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะเจ้าเนาะส่วนอินทรีย์คือบ่มีเลยนะเจ้าเนาะแม้แต่ปุ๋ยก็จะไม่ใช้เคมีเลยนะเจ้าเนาะโชคดีตรงนี้ที่มีโคกหนองนาซึ่งก็ แม่หลวงจะเป็น คนขับเคลื่อนนะเจ้าเนาะช่วยประชาสัมพันธ์และก็เป็นต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้นะเจ้าเนาะ ชื่นชมเจ้าชื่นชมแต่ตอนนี้ก็คือแบบ คือว่า
เดี๋ยว
มากนะเจ้าเนาะก็ให้กำลังใจนะเจ้าเนาะเจ้าขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราลองไปเดินแอลพอ อ่ากาดน้ำวิถีกันสักหน่อยว่าตอนนี้ เจ้าบ้านเป็นเตรียมของมาวางขายหรือยังนะก็บอกไว้ก่อนว่าเป็นการจำลองนะฮะเพราะว่าวันที่เขาขายจริงๆนี่จะเป็นวันเสาร์อ่าแม่ก้าเพิ่นจะเอาผักมาขายนักน้อยแต่วันนี้เป็นวันที่ ต้องมาทำการประเมินเพราะฉะนั้นก็อาจจะมา บานักตัวใดนะฮะแต่เราก็ต้องไปดูกันนะฮะอันนี้ก็มีสินค้าโอท็อปนอกจากกาแฟแล้วนะก็จะมีเรื่องของนี่ฮะผ้าพิมพ์ลายใบไม้ของดีของตำบลสีถ้อยนะฮะ
เดี๋ยวการถามแล้วจะรับไปบ้าน
นำมาจัดแสดงโชว์ให้คณะกรรมการได้พอนะฮะนี่
ท่านกรรมการท่านจะถามท่านก็ได้นะครับหรือจะถามท่านก็ได้
นี่ฮะ ลายสวยๆนะฮะ
ครับไปดูที่ในหลวง
ราคาจับต้องได้ครับ
ในหลวงห้ามให้กันแล้วกันเนอร์นะครับ
นี่ฮะ อันนี้
คนนี้คน
สวัสดีครับเรียกอย่างอยู่นี่
เขารักจาก
นี่มา
จากหัวใจเนาะในหลวงเนาะ
ขายผ้าเนี่ยหนังสอยผ้า
แล้วนี่คือทำอย่างอยู่
เชิญครับท่านกรรมการท่านใดจะถามเรื่อง
ย่ากระเป๋าสตางค์ครับ
กระเป๋าสตางค์
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
เซเปียน เนี่ยครับ
น
อยู่เย็นเป็นสุข
ี่โอ้งานละเอียด
ครับ
เป็นผ้าลายไม้เหมือนกันกะ
สู่การเกษตรต่อนะเจ้าเนาะ
ใบไม้ครับ
อ๋ออันนี้คือตังในมันก็ว่าอะไร
ทางในมันครับ
อ๋อนี่ปีนมาเป็นที่งามดี
เออ ว่ารับหนังรับรับเจ้าน้อย
โอ้
ยังได้ใส่ซิปนะเจ้า
นึกถึงท่านนายอำเภอ
แน่ได้ขายอันตัวใดนี่
น้องซักเจ้า
อันนี้ขายสี่สิบบาทเจ้า
หนังนกสี่สี่ร้อยเจ้าน้อง
สี่สิบบาทเอง โอ้บะแป้ง
ได้เป็นร้อย
นั่นกะ
เอองามตัว
ว่าจะได้ เปิ่นเอาไปทำเปิ่นจะไปทำไว้เป็นของ
เจ้า หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง นะเจ้าเนาะ
เกษียณไหมของที่
ครับ
ก็
ระลึกงานเกษียณ
อ
ตอนนี้จะต้องถามเจ้า
ืม
นี่เปิ่นสั่งอยู่ร้อยใบ
ถามเราจะถามในหลวง
โอ้ ทำเป็นของที่ระลึกได้เลยเนาะครับงามครับงาม
นะเจ้าเนาะถามในหลวงสิบสอง เศรษฐกิจพอเพียง
แล้วนั่นแล้วครับพี่หมอเนี่ยอย่างอยู่เนี่ย
ใน คำนิยามของในหลวง
<laughs> พี่หมอยิบเลยกะ
นะเจ้าเนาะว่าเศรษฐกิจพอเพียง
เนี่ยยิบได้บนเลยกะนี่
มันเป็นจะใด
โอ
มัน้เริ่มต้นจะใดมันเป็นจะใดมันจบจะใด
นี่ครับ สำหรับพี่หมอสุรพลนะฮะ
แล้วมาทำ
วงเล็กโทนนะฮะ
สิ่งที่ทำนั้น
อ่า เขาก็มาจิตอาสาช่วย
อ่ามีอะไรอย่างเกิดขึ้นของ
การนำวิถีนะฮะของดีตำบลสีถ้อยในการเล่นดนตรีด้วยนะครับเนาะ
เจ้าเชิญในหลวง
อ่าแล้วเดี๋ยวจะไปช่วยเทศบาลด้วยนะครับ
จะขอตอบคำถามนะครับ
อืม
ความอ่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ
นี่ครับโอ
พออยู่พอกิน้พอใช้พอกินเหลือก็ทำบุญทำทานและก็สร้างเครือข่าย
มาทดลองครับ แจ้สมุนไพรนี่สมุนไพรนี่ใส่จะได้ห้องใส่อย่างห้องได้ไหม
และก็ก้าวสู่อริยจะสู่ยิ่ง
ใส่บะกูด
ครับ
เป็น
ใส่ใบนาดใส่
ขอให้ประชาชนพึ่งตนเองได้บนพื้น
ใส่อย่างที่มีรสเปรี้ยวอ่ะ
ครับ
ฐาน
มันจะยัง
เอาไปเป็น
อืม
เลือดไหลเวียน
ทฤษฎีว่าใจต้องการที่ในหลวงพูดถึงกับปอนะเจ้าเขาก็จะเป็นต้องเป็นประเทศที่รวยที่สุดครอบครัวรวยที่สุดแต่เขาอยากมีครอบครัวที่อ้บอุ่นและมีความสุขและก็
อ๋อย่าให้เลือดไหลเวียน ครับ นี่ นี่ โอ นี่ครับโอ้ฝั่งนี่ตัวโอ้โหทั้งนวดทั้งแจ้เลยสบายตัวเลย
เป็นที่พึ่งสร้างครัวเป็นที่รักนะเจ้านี่คือรักของในหลวงนะเจ้า
นี่ฮะ โอ้
เจ้า
อันนี้คืออย่างครับคุณแม่สายลุง
อันนี้คือเขาได้แจ่เท้าเนาะในการปรับอุณหภูมิในร่างกายคือปรับเปลี่ยนการไหลเวียนของเลือดแล้วพอดีเพิ่นมีลักษณะการเอ่อ
ครับ
เพิ่นฮ้องเพิ่นว่าทำกิจกรรมซ้ำซาก
ครับของ หมู่บ้านเนาะ
จังดีหั้น
อืม
ป่าซักสามัคคี
แล้วบ่ได้ มีการยืดเหยียดเขาก็
เนาะหมู่ที่
ครับ
มาช่วยคลาย
สอง
อ่
กล้ามเนื้อส่วน
ผมผม
า
บ่าไหล่คือเรื่องออฟฟิศซินโดรม
เป็นกรรมการเคยเข้าไปประเมินรอบหนึ่งละ
เจ้า
นะ
จะ
อืม
ครับรู้หมู่บ้านเอ่อ
ช่วยให้เพิ่น ผ่อนคลายแล้วก็บ่
เปิ่นปลูกผักปลูกอย่างนี้โอเคนะครับดีเนาะ
เลือดไปเลี้ยงศีรษะได้ดีขึ้นเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วจะถามในหลวงว่าในหลวง
แล้วเป็นได้พ้องครับสบายขึ้นนะครับ
เอ่อมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้เป็นผู้นำเนาะ
เออเหมาะเลยเนาะนี่ฮะ
ตั้งแต่
ได้ไปดูกับเอ่อ
กลุ่มมา
ครับ
ลูกบ้าน
กระแจ
นะครับที่ได้ทำเนี่ยว่า
รู้สึกมันเออเหมาะ
ครับ
คิดว่า
เหมาะเหมาะเหมาะจอดได้แจอยากกระตึงเหมาะ
อ่ะไล่นั่นเห็น
แผ่นสักเมินต่อหืรือสัก
อ ม
เจ้า
ครับ
มาสักเท่าไหร่เนาะ
เนี่ยอยากกระตึกหม้อเจ้า
ที่จะ คุมทั้งหมดในในในทุกหลังคาเรือนแหม
ก็ เปิดเนี่ยมาเมินเนาะสาย
ครับ
ที่ที่ทำลักษณะเนี้ยเพราะว่า
ลุง คุณกับไปนวดเปิดเหมือนได้ย่างเนอะ
บางหลังมันจะไม่ได้ทำเนาะบางหลังเพื่อนอาจจะไปอยู่อย่างเงี้ย
ใจบริการตลอด
ทางวางแผนเนี้ย
ครับโอเคครับ
เออ
แนวทางที่จะ
แต่
ผมอ่า
วางแผนจะได้ที่จะ
มาฝั่งนี้น้อยโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะ
อ่าคือคือเปิดได้ได้มีเวลาว่างได้มาทำมาอย่างเนี้ย
สวัสดีคร
หรือัได้เวลามาพูดคุยเอ่อเพื่อเปิดได้เข้าใจเนาะในในหลักเนี่ย
บ วันนี้เฮามาอย่าง นำอย่างมานำเสนอวันนี้
เอา
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ผลงานของผลงานเจ้าโรงเรียน
เชิญเลยครับ
อ่าไข่ก้อนไข่ก้อนอ่าคนนี้ก้อนกาต้อง
ยาเสพติด
การขับเคลื่อนของในหลวง
อ่า
เอ่อนี่มีกิจกรรมของทูบีเจ้าแล้วก็
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าก็คือตามพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวการทำความดีถึงแม้จะ
เป็นของยาเสพติดค่ะวันยาเสพติด
อืม
อันนี้เป็น
ทำยากแต่เขาก็จะเป็นต้องทำการทำความชั่ว
ของกลางที่ไปยึดมาจากละออนเจ้า
อ๋อนี่ของยึด
เป็นเรื่อง ง่ายแต่เขาก็สามารถจะทำให้คนดีเป็นคนชั่วได้
ยึดมาอันนี้เป็นแล้วก็นี่เป็นผลงานของละออนตี
อันนี้คือ
อ๋อ
ละออนมอต้นเจ้า
รักของพระเจ้าอยู่หัวนะเจ้าที่เขา
เป็นงานวาด
มาปกครองบ้านโดย
แม่นเจ้า
นี่โครงการต่อต้านยาเสพติดเนาะ
ธรรมก็คือความรู้ถูกคุณธรรมการจะเป็นผู้นำได้ต้องมีความรู้และกระจายสู่
แม่นเจ้าแล้วก็อันนี้เป็นรางวัล
นี่
ชุมชน
โรงเรียนได้
เป็นโลโรงเรียนได้
ปัจจุบันแม่หลวงถึงแม้จะประสบความสำเร็จ
อ่าสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แค่สองแม่หลวงก็ถือคือวันนี้แม่หลวงก็ถือว่า
โอ้นี่เป็นผลงานของละออนเลยเนาะ
แม่หลวงได้ทำสำเร็จแล้วและที่แม่หลวงภาค
เจ้าเป็นของละออนเจ้า
มอต้น
ภูมิใจคือ
โอ
มีทุกปีเจ้า
แม่หลวงได้รับรางวัลต่างๆมันปัจจัยแต่แม่หลวงภูมิใจที่ประชาชนพึ่งตัวเองได้
้ ฝีมือวาดจะได้เลย งามงามอย่างนั้นนี่
และมีความมั่นคงทางอาหารมีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
แล้วก็ฝั่งนี้เป็น
ให้กับครัวเรือนแล้วแต่บ่พอ แค่สามารถถึงนะเจ้านี่คือหลักวิธีคิดของชุมชนเราจะมาต้องการว่าเขาจะถึงร้อยให้คือมันบ่ใช่เป้าหมายเอาหันผลบ้านที่ประชาชนอยู่ดีกินในหาครัวนะเจ้านี่คือสิ่งที่หลวงต้องการนะเจ้าขอบคุณเจ้า
to be number one อ่า to be number one แหละ อืมอันนี้เขาได้อ่าได้มาพร้อมกันหรือว่าได้แต่ละงาน อ๋อเหรอ โอ้ โอ้เยี่ยมเลยนี่ อ่าศิษย์เก่าศิษย์ผมกับศิษย์เก่ามาวอนะดีใจครับเห็นน้องๆทำผลงานได้เยอะเลยนะครับ
ถามกับพระเจ้าถามกันเจ้า ย่ำสองเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับหมู่เฮาอะเจ้า
นี่ครับ
ถามว่าหมู่เฮา
ครับผม
เดี๋ยวจะถ่าย
ฮะ
วันถ่ายรูปกัน
มาในเรื่องของ
ถ่ายถ่ายกับไผ่ครับ
การ
ถ่ายกับน้องเขาเนี่ย
ความมั่นคงในชีวิตของตัวเก่า
อ๋อมาเลยครับ อ่า
เรื่องประกันสังคมกับรอช
นะครับท่านนายก
กับกองทุนสวัสดิการกองทุนสวัสดิการนี่ก็ต้องรู้แล้วเพราะหมู่เฮาส่วนใหญ่เข้าเกือบหมดเลยเจ้าเข้าเกือบหมดในในภาคตำบลแล้วก็ได้รับผลกระทบมาตลอด
อ่าเชิญเลยครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเพื่อท่าน
แล้วเขาก็ไปช่วยกันดูแลกันมาช่วยกันมาเข้ามาแต่สำหรับตัวเก่าอะเจ้าหลายท่านก็กำนั้น
นายกสักกำนะฮะ อ่ามองกล้องนะครับ
ไปเข้าประกันสังคมไปเข้ารอช
หนึ
แยก่กันเข้าแยกกันคนละมุม
งสอง อ่าเดินไปก่อนเลยครับ
เขาคนหนึ่งเขาสามารถเข้าได้ทั้งสองอย่าง
หนึ่งสอง
เข้าได้ทั้งสองอย่างกับประกันสังคมเขาก็เข้าได้
แหมรูปนะครับ
รอชเขาก็เข้าได้เขาจะไปละเนี่ยอย่างเจ้านายก
หนึ่งสอง โอเคครับ
ที่เขาทำ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ
number one number one number one
ก็ประกันมาตราสี่สิบพอ่ละมาตราสี่สิบเมื่อเขาได้
หนึ งสอง โอเคครับ
เออไปนอนโรงพยาบาลได้ชดเชย
โอเคขอบคุณครับ
ถ้าว่านะไปนอน
โอ้นี่นึกว่าเอามาขายเป็นว่าอันนี้คือยึดมาได้มั้งก็
ละ
อ่านี่โดนยึดมาเลย
เป็นละ แต่ว่ากาชดเชยเขายังได้
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นของมปลาย
เขาได้รายวันจาก
มปลาย
เจ้า อันนี้ของมต้น
มาตรา
มต้นอ๋อเดี๋ยวนี้มต้นเป็น
หนึ่งเนี่ยจ้ะผม
เจ้าต้นตั้งแต่มหนึ่งมสองตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามเลยเจ้า
เขาเอาเอาตรงนั้นเขาต้องเอาไว้สอง
เหรออันนี้ถ้าเป็นมปลายแบบนี้
เจ้ามปลายส่วนใหญ่มันจะเป็นจะเป็นอี้มากกว่าแต่ละอ่อน
เอาเพราะว่าเขาได้ มันจะได้
อืม
เขาก็จะเป็นอี้มากกว่า
ยาวไปตลอดชีวิตนะเจ้า
อืม
บอก
แล้วกันละออนที่โดนยึดไปแล้วเนี่ยเขามีเอ่อปฏิกิริยาจะได้พ่องและมีการปรับตัวจะได้
ได้ถึง
เขากะ
พ่อง
ถึงอายุแปดสิบ
เขาถ่ายลงสตอรี่เจ้า เขาก็
จ่ายให้เขาอ่ะจนถึง
ถ่ายเลยสตอรี่แต่กะ
อ่า
อายุแปดสิบ
รอบหน้าเขาก็แบบเอามาแล้วเจ้า
พออายุแปดสิบ
อ๋อ
ก็จะ
ปุ๊บเขาบอกเป็นอย่าง
มาแล้ว
เขาจะ
แต่
อ๋อ
อยู่ไปจนถึงอายุร้อย
ถ้ามีรอบสองก็จะโดนอะไร ก็จะโดนแบบเรียกผู้ปกครองแล้วก็
ร้อยกว่าปี อย่างจังหวะนี้เขาฟังเรื่องความพอ
มา
อืม
เพียงเรื่องพักปลูกปลอดสาร
อันนี้อะเจ้า
อ๋อมาตรการการลงโทษก็คือเอามาแล้วก็เตือนก่อน
อย่าง ยืนเนี่ย อายุยืนปุ๊บ
เจ้าแต่ถ้า
อ่ะ
เนี่ยเกินแปดสิบรัฐบาลกระจายเขาฟรีไปตลอดชีวิตเลยนะเจ้า
มีครั้งแต่ถ้าครั้งต่อไปก็จะเป็นการหักคะแนนแล้วก็ เออเรียกผู้ปกครองมาคุยเจ้า
จ่ายเขาฟรีเพราะฉะนั้นฝากของเฮา
ถ้าคุยบ่โอ
อ๋อ
นะเจ้าพี่น้องนะเจ้า
เคก็จะแบบ ทำเปิ้นก็จะเชิญออก
มาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่ง
อ๋
แต่
กับ
อ
มต้นกะยังบ่จะได้อะเจ้า
มามาตราสี่สิบกับ
ครับ
แต่ถ้าแบบไปมปลายอ่ะเปิ้นก็จะเชิญออกเลยเพราะว่า
มาประกันสังคมเข้าทั้งสองอันเลยช่วยกันประชาสัมพันธ์น้อย
ส่วนมามปลายเขาจะฮู้เทคนิคในการ
นะข้าเจ้าคิดว่าถ้าเรา
อื
ส่วนในม
ม
ประชาสัมพันธ์พี่น้องจะเข้าใจ
ปลายกับว่า ตอนแรกเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นมต้นมากกว่าเพราะว่าเปิ้นไขร้องกัน
นะสื่อสาร สร้างความเข้าใจให้เปิดหันคุณค่า
อ่าเด็กเพราะอยากลอง
แม่นเจ้า
มีสอง
ไปเปื้อน
เขาต้ว
ของ
เนี่ยเนาะ
ยเขาต้วยเปื่อนกัน
ของเนี่ยของประกันกับของปอช
อืมไปเปื้อน โอเค
มีของสวัสดิการมีของ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วมันก็
สปาจ้ะ
แต่ยังมีอยู่ก็
ของส
มีเจ้า
มีอยู่เนาะอ่า
มีทุกวันเลยแต่ครูเขาก็
ตั้งความของคนไว้ยาวด้วยการ
อ
จะไปตรวจ
เงิน แต่การเงิน
ืม
เดินตรวจห้องน้ำ
เขาบอกเมื่อสำคัญมันก็
ครับ
ห้องน้ำ
จำเป็นนะจ๊ะมันก็จำเป็นสำหรับพวกเราเหมือนกันนะ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับนี
เจ้า
่
พอกำนันเจ้า
นะครับก็
คิดว่า
เป็นแห่งหนึ่งผลงานของโรงเรียนมวแม่ใจวิทยาคมนะฮะ
มาเจ็ดบอกบอกจะบอกประกันสังคมต้อง
ตอนนี้เรามาดูครับ
คือเปลี่ยนจากเขาไม่ได้
แวะเผาตั้งหีน้อยเตอะยังอย่างอยู่ครับ อ่าบุกแล้วเด้ออยู่ <laughs> เข้ามาพ่งหลังแล้วเด้อเตรียมอาหารแล้วเนาะวันนี้มีเมนูอย่างต้อนรับคณะกรรมการครับ
วันนี้มีน้ำพริกกับลาบ ตับจีน
โอ
จอผัก้กาด
จอผักกาด ลาบจีน
เจ้า
นี่ฮะ
นี่หยัง
โต๊ะเฮาตัง สูงอายุคนเล่นดนตรีทั้งแล้ว
เจ้า
โต๊ะของกลาง
อ่า อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอเพลงคนตาย โต๊ะโต๊ะศักดิ์ศรีโต๊ะ ตั้งตรงนี้
นี่นี่ตำมะม่วง
ตำมะม่ว
ว้าวได้กินกับน้ำลายไหลแล้ว
ง